สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Wiphavan Channel นะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่ที่ดิน สิบแปด ไร่ แปดสิบห้า ตารางวานะคะ บ้านหนองกระสัง ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนสาธารณะเลยนะคะ แล้วก็ใกล้กับถนนสุรนารายณ์เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ อยู่ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางเข้าไปในตัวอำเภอโนนไทย เจ็ด กิโลเมตรนะคะ และเข้าไปตัวเมืองนครราชสีมานะคะ คุณย่าโมนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะทำเลดีมากๆเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เหมาะกับการทำการเกษตรนะคะ หรือว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรรต่างๆ ก็ทำได้นะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพามามืดจังเลยนะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมว่าช่วงระหว่างวันแบบมีลูกค้าติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะแหม่มก็ให้ข้อมูลลูกค้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีเวลาเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงต่างๆนะคะ หากคุณผู้ชมต้องการความชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิกัดหรือว่ารูปโฉนดอะไรก็ตาม โทรสอบถามได้ตลอดเวลาเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือว่าจะเข้าไปรับชมคลิปเต็มที่ช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีเสียง น้องๆนะคะ เสียงธรรมชาตินะคะ แล้วก็ถนนสาธารณะเนี่ยตรงรถที่มันจอดไว้ แล้วก็เขาจะมีเป็นต้นยูคาลิปตัสนะคะ ปลูกเป็นแนวเลยสำหรับถนนคอนกรีตก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะอ่านี่นะคะก็จะเป็นแนวเขต อันนี้คุณนัทนะคะ เขาก็ไปไลฟ์สดเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ ส่วนบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะเป็นดินเค็มประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาดินได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสำคัญคือการเดินทางที่สะดวกสบาย เพราะอยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ